ไปลูกไปไปข้างนอกมาเร็วเร็ว ขี่มา ขี่ป๊อกมาป๊อก ไปไปไปข้างนอกกันไป เร็วเร็วเร็ว ไม่ออกไปเหรอ ตังไปแล้วตังไปแล้ว ตองไปแล้วเร็วเร็ว ไปไหมเมื่อกี้ไปไหม ขี่ไปไหม ขี่ไม่ไปเว้ย ป๊อกไม่ออกบ้านเลยวันนี้ เข้าบ้านแล้วขี่ไม่พาไปไม่ไปแล้ว ขี่ออกมาแล้วขี่ออกมาแล้ว มาเร็วมาเร็วไปไปไปข้างนอกกันไป เห็นไหม เฮ้ยตัวเล็กมันมาจากไหน ไม่ไปไหนกันเหรอ เข้าบ้านแล้วนะไม่ไปนะ มาออกันอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปเลย ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ออกกำลังกายกันก่อน ระวังรถเด้อระวังรถเด้อไอ้ป๊อกระวังรถไอ้ป๊อกเอ้ย ตาวิ่งไล่เนาะตาไล่มาแล้ว ไปเข้าบ้านไปกินข้าวกันไป อ๋อ ล้มลุกคลุกคลานนะฮะ แต๊กก็อยาก ตังก็อยากเล่นกับไอ้ ออก เอาละ เอาละเอาละ เมื่อกี้ก็อยากเล่นกับตัง อ่ะเอาลงไป เอาละเอาละเอา ออกอย่าไปขู่น้องนะ เล่นด้วยกันลูก ตังมันอยากเล่นด้วยไอ้ป๊อก ตัวเล็กมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้มีใครเล่นด้วยเหรอ ฮะ มีใครเล่นด้วยเหรอ แต๊กไปไหนแต๊กมาเล่นกับบุ้งกี๋หน่อย